สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บท่านผู้ชมคลิปสวัสดีครับคุณโบ้
สวัสดี
คุณโบ้วันนี้เรามานำเสนอที่สวยๆอีกเนาะ
ครับ
ที่ของเรานี่อยู่ที่ไหนครับตรงนี้
ที่ตำบลห้วยแห้งครับอำเภอบ้านไร่
ตำบลห้วยแห้ง อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ครับ
นะครับวิวสวยๆวิวเขา360องศาเลย
ครับ
เนาะก็คือแปลงนี้ใช่ไหมครับคุณโบ้
ใช่ครับผม
โอ้โหคุณโบ้เสาไฟ
เสาไฟพร้อมแรงสูงแรงต่ำ
ครับ
ครบน้ำประปาครบ
ไฟฟ้าประปา
ประปาครบ
ครบ
ครับ
อินเทอร์เน็ตก็
มีหมด
เรียบร้อยมีหมดนะครับ
ถนนลาดยาง
หายากถนนลาดยางเส้นนี้เป็นถนนทางหลวงชนบทด้วย
ใช่ครับ
เส้นอันนี้
ห้วยแห้งบ้านนาทุ่งเชือก
ห้วยแห้งบ้านนาทุ่งเชือกนะครับคุณโบ้นะฮะก็คือจะเป็นเส้นลาดยาง8
ครับผม
เมตรได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วข้างในก็เป็นหมู่บ้านเนาะ
ใช่ครับหมู่บ้านเป็นเกาะ
ครับแล้วที่ของเราเนื้อที่2 งานนะฮะ2งาน
สองงาน ครับผม
ครับเอกสารสิทธิ์เป็นนส.3 กเนาะเป็นคุดเขียวนะครับแต่ก็คือขอบเขตอะไรเรียบร้อยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวคุณโบ้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมคลิปดูคุณโบ้ด้านหลังนู้นเป็นวิวเขาเนาะ
ก็ครับ ครับ ใช่ครับผม
แล้วที่เห็นหลังคาแดงๆนั่นเป็นวัดป่าสัก
ปลาสักทอง
วัดป่าสักทองนะครับซึ่งบริเวณนี้จะห่างจากตัวตลาดบ้านไร่16 กิโล
ครับ
นะครับมีปั๊มปตท.นะครับมีปั๊มน้ำมันบางจากนะฮะมีร้านอาหารมีตลาดมีโลตัสนะครับ
ครับ
พร้อมสับแล้วก็ตรงเนี้ยจะห่างตลาดที่สำคัญอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดหูช้าง
ครับ
ประมาณ16 กิโลนะครับเชื่อมเส้นทางต่างๆสามารถไปในตัวเมืองอุทัยอำเภอหนองฉางไปจังหวัดชัยนาทไปอำเภอหันคาแล้วก็ไปตัวอำเภอบ้านไร่ได้
ครับ
นะครับโอเคคุณโบ้เดี๋ยวผมขอให้คุณโบ้เอาโดรนขึ้นแล้วก็ให้ท่านผู้ชมคลิป
ครับ
ได้เห็นวิวนะครับโดยรวมจากด้านบนนะครับ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปชมคลิปจากโดรนกันเลยครับ ครับคุณโบหลังจากที่คุณโบนำโดรนขึ้นแล้วก็ถ่ายคลิปให้ผู้ชมคลิปเห็นวิวโดยรอบเนาะ
ครับ ครับ
มีหมู่บ้านนะฮะวิวเขาล้อมรอบ
ครับ ครับ
สาธารณูปโภคพร้อม
ครับ
ราคาที่คุณโบกระซิบมาครับ 290,000 บาทเท่านั้น นะฮะหายากนะคุณโบ
ใช่ครับ
ที่ว่าขนาด200 ตารางวา 2 งาน
ครับ
แล้วสาธารณูปโภคพร้อมนะอยู่ในชุมชน
ครับ
วิวเขาล้อมรอบแล้วไม่ห่างจากตัวอำเภอนะฮะมีแหล่งอำนวยความสะดวกพร้อมสรรพ
ใช่ครับ บรรยากาศดีเลยตรงนี้ครับ
ครับ แล้วเขาบอกว่าคุณโบมันจะมีวัดผาทั่งเนาะที่ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ 13 โล
13 กิโลแค่นั้น
ครับพระองค์ใหญ่อะครับพระองค์ใหญ่
นะฮะ พระองค์ใหญ่วัดผาทั่งวัดศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ใช่ครับ ครับ
อยู่ใกล้ๆที่ของเรา
ครับ
นะแล้วแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเชื่อมโยงไปอำเภอต่างๆของอุทัยธานีเนาะ
ก็แค่นี้อีก10 กว่าโลก็ปางสวรรค์
ปางสวรรค์น้ำตกปางสวรรค์
ครับ ใช่ครับ
10 กว่ากิโลเท่านั้น
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีอะไรนะห้วยป่าปกรีสอร์ท
วัดตะโกนครับ
แล้วก็
ถ้ำเขาวง
ทำเขาวงโอ้โหเยอะครับ
20 โลถ้ำเขาวง
แล้วเมื่อกี้เราไปกินกาแฟกันเจ้าของร้านค้าบอกว่าใกล้ๆที่ของเรามีสวนทุเรียนด้วย
ครับ ทุเรียนด้วยใช่
แถวนี้ปลูกทุเรียนได้นะครับ
ครับ
นะถ้าใครมาอยู่ที่เนี่ยนะฮะสามารถปลูกทุเรียนได้แล้วก็หาซื้อทุเรียนใกล้ๆเนี่ย ไม่ยากเลยทุเรียนบ้านไร่กำลังโด่งดังนะครับ
ครับ
ครับคุณโบนะก็คือราคาเนื้อที่200 ตารางวา 2 งานนะฮะ
ครับ ครับ
โฉนดคุดเขียวหรือนส3ก
ครับ
ราคา 290,000 บาท
ครับ
อยู่ที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ครับ ครับ
นะครับถ้าใครสนใจสามารถติดต่อผมหรือคุณโบได้
ได้ครับ
ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้
ด้านล่างเดี๋ยว
ด้านล่างคลิปเนาะ
ด้านล่างนี้เลย
ครับผมนะฮะโอเคครับ ที่สวยๆอย่าลืมติดต่อนะครับทางคุณโบหรือทางผมถาตีธงก็ได้นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ